สามแบรนด์นะครับ ก็คือ จี เอช เค แล้วก็ โอ้ยปลาทู ปลาทู อืม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูบีบีกันปืน Glock เนาะ ทั้งสามค่ายนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยสงสัยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไงเนาะ ที่ผมมีก็คือตอนนี้ก็มี ที เอช เค โตเกียวมารุอิ แล้วก็ Umarex เอส อาร์ ซี นะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนสงสัย อยากสอบถามมาก็คือมีตัว ที เอช เค กับ เอส อาร์ ซี เนาะ ก็คือทั้งสามตัวนี้นะครับ ก็เป็นสไลด์ที่เป็นเหล็กทั้งหมดแล้วเนาะ ตัวมารุอิผมก็แต่งมานะครับ ใส่ สไลด์เหล็ก เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยเนาะ คุยกันเรื่อง วัสดุก่อน ก็คือ วัสดุเนี่ย ก็คล้ายๆกันนะครับ พวกสไลด์อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเหล็กเหมือนกันหมดเนาะ แล้วก็พวกชุดลั่นไกอะไรเงี้ยก็เป็นเหล็กเหมือนกันหมด เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคาก่อนนะครับ ราคา จี เอช เค เนี่ยตัว สิบเจ็ดเจนสาม เนาะ ราคาประมาณที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ที่ซื้อมาตอนนั้นเนาะ แล้วก็ Umarex เอส อาร์ ซี นะครับ ราคาประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ส่วน Marui เนี่ย อันนี้จะเป็นแบบแต่งมานะครับ แบบทำมาหลายอย่างก็ราคาอาจจะสูงกว่าเพื่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ แมกกาซีนนะครับ แต่ละตัวนี้ต่างกันยังไงนะ อ่าเดี๋ยวผม อันนี้จะเป็นของ จี เอช เค นะครับ อันนี้ของ เอส อาร์ ซี เนาะ อันนี้ของ Marui นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัว จี เอช เค เนี่ยจะเบาสุดเลยนะครับ คือแทบแบบคล้ายๆของจริงเลยนะ ความ ความหนักนะครับ แทบไม่มีน้ำหนักเลยนะ ผมชอบ จี เอช เค ตรงนี้แหละ คือเรื่อง เรื่องแมกกาซีนเขานะครับ เบามากนะครับ ส่วนของ Umarex เนี่ย จะมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนที่หนักที่สุดก็คือ Marui นะครับ แม็กเขาเนี่ยจะหนักมาก อันนี้แม็กเดิมเขานะครับ คือแต่ละรุ่นเนี่ยใช้อะไรร่วมกันไม่ได้นะครับ พวกแมกกาซีน พวกปืนเนี่ยนะครับ อ่า เรื่อง เรื่องการเติมลูกนะครับ ตัว เอส อาร์ ซี เนี่ยจะมีข้อเสียหรือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งหรือก็ว่าได้ครับ คือเขาจะเติมลูกเนี่ยคล้ายๆของจริงนะครับ ใส่ได้ไม่กี่สิบนัดนะครับ คือเขาจะทำมาคล้ายๆของจริงเนาะ เนี่ยเขายืดมาได้แค่นี้นะครับ ใส่ได้ประมาณ สิบหก นัดนะครับ แล้วก็ Marui ก็ใส่ได้เยอะนะ ลากได้เต็มเลย เรื่องของ marking นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเรื่อง marking กันเนาะ มาตัว แม็ก Marui ครับ จะเขียนว่าโตเกียว Marui นะครับ ก๊อก ส่วนอันนี้จะได้ marking ก๊อกนะครับ ของ เอส อาร์ ซี เนาะ เช่นเดียวกันกับ จี เอช เค นะครับ ก็ได้ marking ก๊อก อันนี้สวยงามเลยนะครับ แม็กตัวนี้ แม็กของ จี เอช เค ส่วนเรื่องตัวปืนนะครับ คือทั้งสองค่ายเนี้ยเขาจะได้ลิขสิทธิ์มาจาก Umarex ทั้งคู่นะครับ ทั้ง จี เอช เค แล้วก็ เอส อาร์ ซี เนาะ marking เขาเนี่ยจะครบนะครับ เขาจะได้ marking ครบกันหมดเนาะ สองค่ายนี้นี่นะครับ เขาจะได้ marking กันหมดเนาะ อ่า ส่วนตัว Marui นะครับ เขาจะไม่ได้ไม่ได้ลิขสิทธิ์มาจาก Umarex นะครับ คือเขาจะไม่มี mark marking ไม่สมจริงเนาะ ถ้าของเดิม แต่นี่ผมแต่งมานะครับ ก็คือ เป็น frame ของ Guarder นะครับ เขาจะได้ marking มา marking ครบถ้วนนะครับ ของ Guarder เนาะ ส่วนสไลด์ก็เป็นสไลด์ของ Guarder นะครับ ก็ได้ marking มาครบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แม็กกันเนาะ สีนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ เอส อาร์ ซี ก่อนนะครับ สีเขาเนี่ย คือผมจากที่ผมยิงเล่นมา รู้สึกว่ามันจะถลอกง่ายนะครับ ดูจากท่อนอกเนี่ย ยิงแค่ไม่กี่แม็กเองนะครับ ท่อนอกเริ่มเป็นรอยแล้ว ตรงนี้นะครับ คือยิงไปประมาณแค่ สี่ห้า แม็กเองนะครับ เรื่องสีบนสไลด์ก็ เริ่มมีรอยแล้วนะครับ คือ เรื่องสี เอส อาร์ ซี เนี่ย ถือว่ายังเป็นรองค่ายอื่นๆเนาะ เรื่องสีสำหรับ จี เอช เค ผมคิดว่า ดีระดับต้นๆเลยนะครับ เป็นรอยยากมากนะครับ ยิงทั้งลงสนามทั้ง ยิงเล่นอยู่บ้านเป็นรอยแม็กแล้วนะครับ คือสีเขาเนี่ยแทบไม่มีรอยเลยนะครับ เป็นรอยยากมาก สีเขาจะสวยนะครับ สมจริงนะ สีของเขา จะเหมือนคล้ายๆปืนจริงเลยนะครับ สีของ จี เอช เค เนาะ ของมารุอิก็ประมาณนี้นะครับ ของ Guarder ก็ ก็สวยนะครับ แต่ว่าผมยังเล่นได้ไม่นานเนาะ ยังพูดไม่ได้เรื่องสี ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ เพิ่ง เพิ่งได้เปลี่ยนมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาพูดเรื่องความแรงนะครับ ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ นะฮะ ก็คล้ายๆกันนะครับ แก๊ส สิบสอง กิโล แรง สามร้อย ต้นๆ เหมือนกันหมดทั้งสามตัวนะครับ ก็ลงสนามได้ปกติเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องความแม่นกันต่อนะครับ เรื่องความแม่นก็ต้องยกให้ของ โตเกียวมารุอินะครับ ขึ้นชื่อเรื่อง เรื่องความแม่นเนาะ ส่วน เอส อาร์ ซี ก็กับ จี เอช เค เนี่ยพอๆกันเลยคือ เกาะกลุ่มแทบไม่ได้เลยนะครับ คือ ความแม่นเนี่ยห่าง ห่างชั้นกับมารุอิเยอะมากนะครับ ต้องแต่งต้องทำอีกเยอะนะครับ สอง สองตัวนี้เนาะ เรื่องความแม่น แต่เรามาดูเรื่อง fitting กันนะครับ เอส อาร์ ซี เนี่ยสไลด์เขา เขาจะลื่นนะครับ ลื่นมาก แต่เสียงสไลด์เนี่ย จะลื่นนะครับ แต่ว่า fitting เขาเนี่ยไม่ค่อยดีนะ มันจะคอนนะครับ เสียงคอนเนี่ยจะแบบ บางคนแบบน่ารำคาญนะครับ fitting เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรื่องของสไลด์ของ เอส อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ไกเขาเนี่ยจะแข็งประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูของ จี เอช เค บ้างนะครับ สไลด์เขาเนี่ยเสียงจะเพราะมากเลยนะครับ คือแทบไม่มีคอเลยนะครับ fitting เขาเนี่ยถือว่าดีนะครับ สไลด์โคตรลื่น ลื่นกว่าแบรนด์อื่นเลยนะครับ อ่ะ ดูตัวนี้ครับนะครับ จะแตกต่างจากแบรนด์อื่นเนาะ ทำให้มันสไลด์มันลื่นนะครับ ก็เสียงก็เพราะนะ เสียงเพราะสไลด์ลื่นนะครับ แต่ไกเขาเนี่ยจะแข็งที่สุดเลยในแบรนด์พวกนี้นะครับ ไกเขาจะแข็งมากนะครับ อ่า มาดูของมารุอิกันนะ มารุอิเขาเนี่ยเสียงจะคล้ายๆของเดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เพราะขึ้นหรืออะไรขึ้นนะครับ แค่มีเสียงเหล็กนิดๆหน่อยๆนะครับ ต่างจากของ จี เค กับ เอส อาร์ ซี นะครับ สไลด์เหล็กของมารุอิเนาะ ไกเขาจะนิ่มมากเลยนะครับ ยิงสนุกนะ แต่สไลด์เขาจะขัดๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ลื่นเท่าของ เอส อาร์ ซี กับ จี เอช เค เนาะ อ่า ถ้าถามว่าแบรนด์ไหนดีสุดนะครับ ก็แต่ละตัวก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันเนาะ ส่วนใครที่ชอบสมจริง marking เสียงสไลด์เพราะๆนะครับ ก็ไม่สนเรื่องความแม่นเนาะ เน้นสะสม เน้นแบบยิงเอามันนะครับ ก็แนะนำไป จี เอช เค เลยนะครับ แต่ราคาก็สูงนิดนึงประมาณ หมื่นห้าพัน เนาะ ส่วน เอส อาร์ ซี นะครับ ก็กลางๆนะครับผม คือเรื่อง fitting ด้วยอะไรด้วย แต่ดีที่เขาได้สไลด์เหล็กมานะครับ ในราคาที่ปานกลางเนาะ หมื่นสองพัน นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ แต่ยังไม่เท่าไหร่เนาะ เทียบกับ จี เอช เค ส่วน Marui นะครับ ก็ถ้าใครงบน้อยก็ยังไม่แนะนำนะครับ คือควรจะได้ marking สไลด์เหล็กนะครับ ก็หมดไปหลายหมื่นอยู่นะครับ ก็ยังไม่แนะนำเนาะสำหรับคนที่งบน้อย ถ้าใครอยากทำก็แนะนำว่าเตรียมงบสัก สามหมื่น ไว้นะครับ ตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เทียบข้อดีข้อเสียแต่ละตัวให้ดูเนาะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะมีคลิปทดสอบให้ดูนะครับ